สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจ้าชายเทรดเดอร์นะครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับเทคนิคการเทรดใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งทองคำแล้วก็คู่เงินเลยนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับผม test มาหลายต่อหลายครั้งนะครับและมันสามารถใช้ได้ในตลาดจริงครับผมก็อยากจะมาแชร์ความรู้นะครับไปให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับก่อนอื่นถ้าใครยังไม่กดติดตามผมนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับทุกคนเตรียมพร้อมนะครับผมเปิด Trading View ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดกราฟทองคำหรือว่าคู่เงินก็ได้นะครับผม Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นมาเลยนะครับผม Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเรานะครับจะใช้ Indicator นะครับเป็นตัวช่วยนะครับในการตัดสินใจนะครับผมย้ำครับว่าช่วยในการตัดสินใจนะครับแต่ไม่ได้ช่วยนะครับทั้งหมดเรามาดูกันนะครับกดคำว่า Indicator นะครับผมพิมพ์ตามผมนะครับคำว่า เอ็ม เอ นะครับ Ribbon จะขึ้นมานะครับผมกลยุทธ์ moving average ribbon นะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับเส้น moving average เนี่ยทุกคนนะครับที่เคยใช้มาเนี่ยปกติมันจะมีแค่เส้นเดียวใช่ไหมครับซึ่งการที่มันมีเส้นเดียวเนี่ยนะครับมันอ่าจริงๆมันไม่สามารถบอกอะไรหลายๆอย่างได้นะครับผมผมนะครับเลยไปเจอตัวนี้มานะครับเป็น เอ็ม เอ ribbon นะครับซึ่งสามารถใช้ได้สูงสุดนะครับถึงสี่เส้นเลยนะครับผมใน indicator เดียวนะครับไม่ต้องซื้อ Trading View Premium นะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับสามารถขึ้นเส้น อี เอ็ม เอ นะครับมาได้ถึงสี่เส้นเลยนะครับก่อนอื่นเราไปดูการตั้งค่ากันครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมทุกคนจะเห็นเหมือนผมนะครับกดไปตรงข้อมูลก่อนนะครับ อ่านะครับผมจะเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับหรือว่า Smooth Moving Average นะครับผมให้ใช้ตรงนี้นะครับผมให้ใช้เส้นนี้นะครับให้ใช้เป็นการตั้งค่านะครับปิดอันนึงเอาไว้นะครับปิดอันที่สี่เอาไว้นะครับใช้แค่สามอันนะครับอันแรกผมใช้เป็นตัวเลขสิบสี่นะครับผมอันที่สองผมใช้เป็นตัวเลขยี่สิบหกนะครับส่วนที่สามนะครับผมใช้เป็นตัวเลขหนึ่งร้อยหรือว่าค่าดั้งเดิมของมันนะครับโอเคเรามาเปลี่ยนสีให้มันดูง่ายกันนะครับเส้นสิบสี่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเส้นยี่สิบหกนะครับผมจะใช้เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับส่วนเส้นหนึ่งร้อยนะครับผมมาใช้เป็นเส้นสีเขียวนะครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับผมมาดูกดคำว่ารูปแบบนะครับตรงรูปแบบตรงนี้นะครับผมผมนะครับจะกดเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าความหนาที่มันใหญ่ขึ้นนะครับจะทำให้เรานะครับมองมันง่ายขึ้นเนาะ อ่ะมาดูนะครับพอกดตกลงเรียบร้อยนะครับผมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมผมจะมาอธิบายแต่ละเส้นนะครับว่าแต่ละเส้นเนี่ยมีหน้าที่บอกอะไรเราบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับการเทรดเนี่ยนะครับเราต้องคำนึงถึง เทรนด์นะครับผมถึงเทรนด์ อ่ะเทรนด์ของตลาด อ่ะตรงนี้ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้นะครับเอาเป็นสักสิบแปดละกันตัวอักษรสีดำนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมจะให้คำนึงถึงนะครับก็คือเทรนด์ของตลาดครับผมเราจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับเอ้ย เอส เอ็ม เอ นะครับตัวเส้นหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับในการบอกเทรนด์ของตลาดนะครับผมในค่าเฉลี่ยนะครับจำไว้เลยว่าค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยแท่งนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถบ่งบอกเทรนด์ได้ครับว่าปัจจุบันนะครับเทรนด์ณวันนั้นเนี่ยมันคือเทรนด์อะไรนะครับผมถ้ากราฟนะครับอยู่เหนืออ่าอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ หรือว่าเส้นสีเขียว อ่าเส้นสีเขียวของเรานะครับ อยู่ข้างบนขึ้นไปนะครับ แสดงว่ากราฟเป็นขาขึ้นนะครับ แต่นะครับถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย หรือว่าต่ำกว่าเส้นสีเขียวของเรานะครับ เราจะถือว่ามันเป็นขาลงนะครับ ซึ่งในการที่เราจะเทรดให้มันได้เปรียบนะครับ เราต้องเทรดตามเทรนนะครับ หรือว่าเทรดเป็น trend following นะครับ <coughs> อ่ะในการที่เราจะเทรดตามเทรนนะครับผมเราก็มาดูว่าอ่ะปัจจุบันนะครับกราฟอยู่ข้างบนเส้นสีเขียว หรือว่าอยู่ข้างล่างเส้นสีเขียวนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็เล่นหน้า buy ถ้ามันอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็เล่นหน้า sell นะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับผม อย่างที่สองนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับ อย่างแรกคือนะครับเทรนของตลาดดูที่ เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนาะอ่ะขอพิมพ์มาให้ก่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับผม <coughs> ในการที่เราจะหาจุดเข้าออเดอร์นะครับผมให้เรานะครับ ดูการตัดกันนะครับผมการตัดกัน ของเส้น ยี่สิบหก นะครับ และเส้น สิบสี่ นะครับผมอ่าดูสองเส้นนี้นะครับ ดูการตัดกันของเส้น สิบหก และ ยี่สิบสี่ นะครับผมอ่ายังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับผม ซึ่งเมื่อเรานะครับใช้เส้นสีเขียวนะครับ ในการบ่งบอกเทรนแล้วนะครับ ให้เรามาดูเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีส้มนะครับ ในการบ่งบอกจุดเข้านะครับผมในการบ่งบอกจุดเข้ายังไงนะครับ มาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามนะครับผมอ่ะข้อที่สามนะครับ downtrend นะครับ downtrend ให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงส้มนะครับ น้ำเงินตัดลงส้มเอ้ยผมพิมพ์ผิดนะครับ downtrend นะครับ ถ้าเป็น uptrend นะครับผม uptrend ให้ใช้นะครับผม ให้ใช้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มอ่านะครับจำเอาไว้นะครับ ถ้าเป็น downtrend นะครับ ให้ใช้น้ำเงินนะครับ ตัดลงเส้นสีส้ม ถ้าเป็น uptrend นะครับ ให้ใช้น้ำเงินตัดขึ้นเส้นสีส้มโทน get ไหมนะครับผมจำไม่ดีนะครับ เราใช้เส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นหลักนะครับ ใช้เส้นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ ให้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดลงเส้นสีส้มนะครับ จะเป็น downtrend ส่วน uptrend นะครับ จะใช้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมอ่าเอาเป็นช่วงนี้เลยละกันนะครับ ช่วงที่กราฟแสดงอยู่นะครับ ทุกคนมองตามผมนะครับอ่าปัจจุบันทุกคนดูข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกคือเทรนของตลาดเป็นอะไรนะครับ เทรนของตลาดเป็น downtrend เพราะว่านะครับ เพราะว่ากราฟนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวอ่าข้อที่สองนะครับผมให้เรานะครับหาจุดตัดกันของเส้น ยี่สิบหก และ สิบสี่ นะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงิน และเส้นสีส้มนะครับ หาจุดตัดกันนะครับ ข้อที่สามนะครับ เมื่อกราฟเป็น downtrend นะครับ ให้ให้หานะครับจุดตัดของเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงเส้นสีส้มนะครับผมตรงนี้นะครับอ่า เรามาดูกันผมจะซูมให้ชัดๆนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นเส้นสีน้ำเงินทุกคนเห็นไหมน้ำเงินตรงนี้นะครับตัดขึ้นเส้นสีส้มตรงนี้เราไม่เอานะครับ เพราะว่ากราฟเป็น downtrend นะครับ แต่จังหวะที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ผมตัดลงเส้นสีส้มอ่าตรงตรงนี้เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ จังหวะที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงเส้นสีส้มนะครับ เราสามารถตั้งสถานะ sell ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันตัดกันไปแล้วนะครับ ผมอ่าและ เอส แอล นะครับผม เอส แอล นะครับ ตั้งเอาไว้ตรง Swing High ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะครับผม ส่วน Take Profit นะครับ เราสามารถตั้งตามแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันเป็นแนวรับนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ ผมก็จะตั้ง Take Profit นะครับ เอาเป็นเส้นสีฟ้าแล้วกันนะครับ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็สามารถตั้งเส้น Take Profit เอาไว้ได้นะครับ ตรงนี้หรือจะตั้งตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่นะครับดุลพินิจของแต่ละคนอย่างที่ผมบอกนะครับว่า indicator นะครับมันไม่สามารถบ่งบอกได้ทั้งหมดนะครับ ผมเราต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการหาแนวรับแนวต้าน ในการหาจุดเข้าจุดออกด้วยนะครับ ผมซึ่งจุดเข้าเนี่ยเราเป็นใช้เราใช้เป็นสองเส้นนี้นะครับในการบอกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจุดออกนะครับ จะเก็บได้มากเก็บได้น้อยนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ถ้าเอาเป้า safe safe นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม จุดที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงกับเส้นสีส้มนะครับ ผมเราจะหาจุด order sell นะครับ อ่ะในออเดอร์นี้นะครับ ผมเราก็ใช้เวลาในการเก็บกำไรนะครับ ไปเท่าไหร่นะครับ ไปกี่แท่งนะครับอ่ะจำนวน ยี่สิบสอง แท่งนะครับ ผมจำนวน ยี่สิบสอง แท่งนะครับ เราก็สามารถเก็บกำไรได้นะครับ ในประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเกือบข้ามวันเลยนะครับผมอ่ะกำไรนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า point นะครับผมส่วน เอส แอล นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ point นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ อาร์ อาร์ นะครับอยู่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ากลยุทธ์นี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้ากราฟนะครับ แต่ว่าอยากจะเทรดนะครับผมที่แบบเข้าออเดอร์ไม้เดียวแล้วเราสามารถทำกำไรได้เป็น swing trade ระยะหนึ่งเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเฝ้ากราฟบ่อยๆนะครับ ก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้นะครับในการเทรดได้ โอเค มาดูจุดที่สองกันนะครับ มาดูจุดที่สองกัน อ่ะจุดที่สองนะครับ ปัจจุบันนะครับเส้นสีน้ำเงินมันตัดลงมาแล้วนะครับ แล้วมันตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันตัดขึ้นไปเส้นสีส้มแบบนี้ เราจะยังไม่เทรดนะครับ เพราะว่ากราฟเป็นขาลง เราต้องรอให้เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงมาในเส้นสีส้ม จังหวะตรงนี้นะครับ ผมเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดลงเส้นสีส้มแล้วนะครับ ผม ตรงนี้เราจะเข้า position sell กันนะครับ เข้า position sell กันตรงนี้ ปึ๊บนะครับ ตัดลงกันช็อตจังหวะนี้ปึ๊บนะครับ เรานะครับตั้งจุด stop loss นะครับ เอาไว้นะครับ เอาไว้ตรง swing high ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดได้เลยนะครับ ผมเราตั้ง take profit นะครับ ตามจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าใครมองเป้าเก็บสั้นๆนะครับ ก็สามารถตั้งแนวรับแนวต้านอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อาร์ อาร์ ก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม อ่ะแต่นะครับถ้าว่าใครจะตั้ง take profit ระยะที่มันไกลหน่อยนะครับ ทุกคนก็ต้องไปดูย้อนหลังนะครับ ว่ากราฟมันลงมาถึงสุดตรงไหนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้มีแนวรับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็สามารถตีนะครับ เราสามารถเก็บตรงนี้เนี่ยเอาเป็นเป้า take profit ขึ้นมาได้เลยนะครับ เอาเป็นเป้า take profit เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ในการเก็บนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่มีข่าวเข้ามานะครับ กลยุทธ์นี้สามารถใช้ได้ทุกช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีข่าวหรือไม่มีข่าวนะครับผม ถ้ามีข่าวเนี่ยจะเป็นเหมือนกรณีออเดอร์นี้นะครับ ก็คืออากราฟเนี่ยสามารถทำให้เรานะครับไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น take profit หรือว่า stop loss นะครับ กราฟจะไปถึงเป้าได้เร็วขึ้น อ่ะมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ worst case ที่ควรระวังนะครับ เป็นแบบไหน worst case ที่ควรระวังนะครับ มันคือกรณีที่กราฟนะครับ ผมวกกลับขึ้นไปนะครับอ่ะตรงนี้กราฟมันตัดลงมาใช่ไหมนะครับ แล้วพอเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันตัดขึ้นกับเส้นสีส้มนะครับ ผมเราจะรอจังหวะที่มันตัดลงกันอีกครั้งใช่ไหมนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมแต่ตรงนี้กราฟนะครับได้วกกลับไปนะครับ ไต่นะครับอยู่ตรงเส้นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ทุกคนจำเอาไว้เลยนะครับว่ากราฟนะครับมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับจากขาลงนะครับ อาจจะเป็นขาขึ้นหรือว่าเป็น sideway นะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ย เวลาที่รถบรรทุกมันมันวิ่งแรงนะครับผมเวลาที่รถบรรทุกมันเบรกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับหัวได้ทันทีนะครับผมมันต้องมีการชะลอนะครับ ดังนั้นเวลาที่กราฟมันเป็นขาลงนะครับ แล้วมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยมันมักจะเกิด sideway ก่อนนะครับ ซึ่งจังหวะที่มันเกิด sideway นะครับผมกราฟจะไม่ค่อยมี position วิ่งที่มันมากมายนะครับ ดังนั้นช่วงนี้มัน sideway เนี่ยนะครับผมแนะนำก็คือไม่เทรดนะครับ เราจะไม่เทรดในช่วงนี้มัน sideway นะครับรอให้กราฟมันทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับทะลุขึ้นไปออกจาก sideway นะครับหรือว่า กราฟเนี่ยเลิกไต่เส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็ทะลุไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับโอเคไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็รอรอรอนะครับ จนอ่ะมาช็อตนี้นะครับกราฟทะลุไปตรงนี้แล้วนะครับ ผมเราจะยังไม่เทรดนะครับ เราจะรอ confirm ให้อ่ะอะไรครับ กลับมาดูตรงนี้นะครับ กลับมาดูตรงนี้นะครับ up trend นะครับ up trend คือการที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มใช่ไหมครับอ่ากราฟสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสีน้ำเงินมันตัดลงนะครับ เราจะไม่เข้า position sell นะครับ เพราะว่ากราฟปัจจุบันเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ เราจะรอให้เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ จังหวะตรงนี้นะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มนะครับ แล้วก็กราฟนะครับ อยู่เหนือกับเส้นสีเขียวนะครับ เราก็สามารถวาง position buy นะครับ ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วน take profit นะครับ เราก็สามารถตั้ง ที พี หนึ่ง ได้นะครับ ตรง swing high ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดนะครับ เราก็ตั้ง stop loss นะครับ ตรง swing low ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดได้นะครับ คือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเก็บ อาร์ อาร์ ได้นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หรือถ้าใครอยากเก็บเป้า take profit ที่มันไกลหน่อยนะครับ เราก็ไปหาแนวรับแนวต้านนะครับ ผมที่มันเกิดขึ้นในครั้งที่แล้วนะครับอ่ะอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในครั้งที่แล้วนะครับ เราก็สามารถเก็บ take profit นะครับ ถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาที่มันแตะแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วมันจะมีการกลับตัวลงมาเลยนะครับ แบบนี้เราก็สามารถนะครับเก็บ take profit ระยะไกลได้เช่นกันนะครับ ซึ่งอย่างออเดอร์นี้นะครับ เราก็จะใช้เวลาถือนะครับ ผมจำนวน อ่าจำนวน สิบห้า แท่งนะครับ ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกานะครับ ไปปิดถึง สามทุ่มนะครับผมใช้เวลาประมาณ สาม วันเลยนะครับ สาม วันตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกรานะครับ ไปปิดนะครับออเดอร์วันที่ สิบ มกราใช้เวลา สาม วันนะครับ แต่เราก็ฟาดกำไรนะครับไปถึง สี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ จุดนะครับ ซึ่งความเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม จุดนะครับ ถ้าเราคำนวณหลอตให้ดีนะครับ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง อาร์ อาร์ นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสาม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเป็นจุดทำกำไรที่ดีได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเฝ้ากราฟบ่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ผมน่าจะดูผิดนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ จุดจุดนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับออเดอร์แรกที่เราเข้านะครับผมเราเข้าตรงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาตอน สิบ โมงนะครับ ไปปิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาตอน สาม ทุ่มนะครับ อ่ะก็ใช้เวลาไป สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ หรืออย่างตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ถ้ามีข่าวเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรานะครับ ไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราเปิดออเดอร์ตอนที่ สิบแปด ธันวานะครับ ตอน ห้า ทุ่มนะครับ เราไปเก็บกำไรเนี่ยตอน สิบแปด ธันวาตอนตีสองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ข่าวครับเข้ามาทำให้เราสามารถเก็บกำไรได้เร็วขึ้นนะครับผมหรืออย่างจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนมองนะครับ เมื่อกราฟกลับมาใช่ไหมนะครับ เมื่อกราฟกลับมาเราจะยังไม่เสี่ยงเข้าออเดอร์เทรดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านะครับ กราฟเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ เอ้ยเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ หรือว่าเส้นสีเขียวของเราเนี่ยทำให้เรานะครับยังไม่ชัวร์ว่าเราจะกดออเดอร์ buy นะครับ เราต้องมารอให้กราฟมันขึ้นไปอยู่เหนือนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ กราฟขึ้นไปอยู่เหนือละอยู่มันอยู่เหนือเส้นแล้วนะครับผมอ่ะแล้วมันตัดลงมานะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดลงเส้นสีส้มนะครับ เราจะยังไม่เทรดนะครับ เราจะมาเทรดนะครับ ตอนที่เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัดขึ้นเส้นสีส้มนะครับ หรือว่าจุดจุดนี้นะครับ ผมเราจะเข้าเทรดกันนะครับ เอส แอล นะครับ เราก็สามารถตั้งเอาไว้ได้เลยนะครับ เอส แอล อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมอ่า swing low ล่าสุดที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ หรือถ้าใครอยากตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบตั้งในจุดที่มัน safe safe นะครับ ก็คือ swing low ล่าสุดนะครับ Take Profit นะครับ ถ้าเอาระยะใกล้นะครับ เราก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับผม อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมก็เก็บกำไรไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า จุดนะครับผม อ่ะเปิดออเดอร์นะครับวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับผมไปปิดออเดอร์วันที่ ยี่สิบ มกราเอ้ย ยี่สิบเอ็ด มกราตอน เก้าโมงนะครับ ก็ถือข้ามวันไปนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากจะเก็บออเดอร์นะครับผมให้มันไกลกว่านี้นะครับ เราก็ต้องไปหาแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แนวรับแนวต้านในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาอย่างตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับแนวต้านที่มันน่าสนใจนะครับ เราก็ตีเอาไว้ปุ๊บผมขอเปลี่ยนสีเส้นก่อนนะครับ เป็นเส้นสีแดงนี่แหละนะครับ แต่เอาเป็นเส้นที่มันหนาขึ้น อ่ะปุ๊บเราก็มาดูกันนะครับปุ๊บย้อนกลับไป ย้อนกลับไปนะครับอ่าตรงนี้เราก็สามารถนะครับวาง take profit ระยะไกลได้นะครับ ถ้าเราเก็บตรงนี้นะครับ อาร์ อาร์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ สองจุดหกเก้า นะครับ เก็บ take profit อยู่ที่ สามพั เก้าร้อยสิบหก จุดนะครับ ซึ่งเป็นจุดเก็บกำไรที่ไม่น้อยเลยนะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับใช้เวลาระยะเก็บไปกี่วันนะครับ เรามาดูกันนะปึ๊บ นะครับเปิดออเดอร์วันที่ ยี่สิบ มกราคมตอน สี่ทุ่มนะครับผมปิดออเดอร์นะครับตอนที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับตอน หกโมงนะครับใช้เวลา สอง วันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเก็บกำไรได้นะครับผมเทคนิคนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้ากราฟนะครับ อยากจะได้จุดคมๆแม่นๆนะครับ กดจุดเดียวปุ๊บกดปุ๊บไปเลยนะครับ ไม่ค่อยวกกลับมานะครับ แต่ว่าใช้เวลาถือหลายวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับนะครับคนที่ อาจจะทำงานประจำนะครับ หรืออาจจะเรียนอยู่แล้วไม่ค่อยมีเวลาเฝ้ากราฟนะครับ อยากจะไปโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถเอาเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับผมส่วนข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังก็คือถ้าไม่ชัวร์จริงๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้เทรดนะครับ ผมไม่ชัวร์ก็คืออ่ะอย่างกราฟมันไต่อยู่เส้นสีเขียวเนี่ยมันยังไม่เลือกสักทีว่าอ่ะอย่างตรงนี้นะครับกราฟมันไต่อยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่เลือกว่ากราฟจะเปลี่ยนเป็นขาลง หรือว่าจะกลับไปเป็นขาขึ้นนะตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เข้าเทรดนะครับ ผมต้องให้กราฟเนี่ยอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผมอ่ะหรืออย่างตรงนี้นะครับผมอย่างตรงนี้ นะครับกราฟมันไต่ขึ้นไต่ลงตรงนี้นะครับ ตรงเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยทำให้เรานะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับ เพราะว่ากราฟเป็น sideway นะครับ ไม่รู้ว่ากราฟมันจะเลือกทางไหนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดนะครับผมในระยะเวลาช่วงนี้นะครับ อ่ายี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เลยนะครับ เราอาจจะไม่มีออเดอร์ในการเทรดนะครับ แต่ถ้าว่าเรามีออเดอร์ในการเทรดสักออเดอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่มันแม่นมากๆนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับ อย่าใจร้อนนะครับ รอให้เป็นนะครับ หาจุดที่เรามั่นใจนะครับ แล้วก็ใส่หลอตเยอะก็ได้นะครับ แต่อยู่อยู่ที่การบริหารความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ลองเอาไปฝึกใช้จริงนะครับ ลองเอาไป back test ลองเอาไป forward test ดูว่าเทคนิคนี้นะครับมันใช้ได้จริงไหมนะครับผมแล้วยังไงเอามาแชร์กันด้วยนะครับ ว่าเทคนิคนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มันเป็นยังไงนะอ่ามีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ เทคนิคนี้มันดีหรือเปล่านะครับ สามารถคอมเมนต์เอามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใครนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับทำคลิปสอนเรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้ด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ